ดูดวงชาวราศีธนู ดวงชะตาของชาวราศีธนูร้ายมาร้ายกลับสิบเท่า ดวงชะตาระวังคนคบไม่ได้ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งเจอคนใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายนะผมปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินแทบจะทนไม่ไหวปัญหาต่างๆต้องมีไว้แก้ แก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งสองเหรียญ นะผมท่านจะรู้สึกสับสนงงงวยในโชคชะตาเอาแน่เอานอนไม่ได้ในโชคชะตากับปัญหาในชะตาชีวิต โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตา พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาผสมเลยชะตาชีวิตจะรับทรัพย์คนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเพราะฉะนั้นหลบหลีกแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิด ตกตำแหน่งที่ในลักษณะสามเหรียญ รับด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่เจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่เกรียงไกร การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจิตใจที่อ่อนโยนนะครับจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นนะครับท่านอย่าทำมาในลักษณะอึดอัดรู้สึกจำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินฟ้าผ่า The Tower มีเรื่องทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มระวังกับคนประเภทนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งเหล่านี้จะย้อนกลับไปด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง Judgment นะผมเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วเข้ามานะครับก็โดนกลับย้อนกลับไปสิบเท่า นะครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Moon นะครับผมใครบางคนเข้ามานะครับทำให้เขารู้สึกย่ำแย่ตกต่ำเบี้ยดินก็ดีแล้วอย่าไปสนใจนะครับท่านไม่ต้องไปเมตตากับคนประเภทนั้นเขาบอกแล้วทำไมเราจะไม่เมตตาล่ะนะผมทำไมต้องเป็นอย่างนั้นด้วยนะผมไม่ได้นะครับผมคนมันไม่สำนึก นะครับผมจะให้ทำยังไงได้นะผมทำยังไงท่านให้เขาไปก็ยิ่งมีสมน้ำหน้าบอกเข้ามายุ่งทำไม เข้ามาข้องเกี่ยวทำไมนะในลักษณะแบบนั้นท่านจะเอาหรือยังไงเพราะฉะนั้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเอ็มเพตุ้งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้หารคู่เกิดความแช่มชื่นชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันในโชคชะตาของท่านยังมีเกณฑ์ชะตานะผมริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเพราะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนั้นบ่งบอกถึงว่าโชคชะตาของท่านเดี๋ยวจะเปิดแสงสว่าง ครับแสงสว่างนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาปูฤาษีส่องแสงตะเกียงให้ก็แปลว่าโอกาสทองจะเข้ามา เพราะฉะนั้นสังเกตในดวงชะตาของท่านโอกาสทองเข้ามาแล้วหรือยังปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันแล้วหรือยังครับผมโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบเจอในสิ่งที่เห็นเจอในสิ่งที่เป็นเจอในสิ่งที่ทำครับผมตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเดอะซันนับเทพเทวดาฟ้าดินเข้ามาแสงสว่างส่องเข้ามาปักธง นับปักธงซื้อบ้านซื้อรถซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นะครับผมเรื่องการงานการเงินเรื่องความรักนะครับผมเข้ามาประเดประดังเข้ามาในโชคชะตาครับดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์ อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแล้วในโชคชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับวันไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นดวงชะตาแบบนี้จะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตส่งมอบด้วยถ้วยทองจะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวยขอทำนายนะครับ รับพลังบวกนิดหนึ่ง นะผมโชคชะตาของท่านจิตใจที่อ่อนโยนจะทำให้ตกตำแหน่งบริวารนะผมรู้สึกเบื่อหน่ายนะไม่ค่อยอยากจะไปคบข้องเกี่ยวกับใครรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่รู้สึกตกต่ำเบี้ยดินให้ท่านมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จไม่มีสิทธิ์เลือกที่จะเหลียวหลังหันกลับมานะผมใครบางคนส่งมอบถ้วยทองท่านจงรับไว้ท่านอย่าปฏิเสธนะครับผมอย่าฮึกเหิมอย่ายิงเยอะพยองอะไรอย่างนี้อย่าทำนะผมใครรับมาเราก็เมตตาได้ก็เมตตาแต่ว่า เราแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่างระวังตบหัวแล้วรูปหลังเขาเรียกว่าต้องเจ็บแล้วต้องจำ The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตาแสงสว่างดวงแก้วมณีเขาเรียกว่าเทพเทวดาเข้ามาคุ้มครองปกปักคุ้มครองรักษาอัศวินขี่ม้าถือดาบประหัตประหารศัตรูหมู่มารไม่นานท่านก็จะร่ำรวย นะผมปลดหนี้ปลดสินเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินโชคลาภรางวัลที่หนึ่งกำลังจะเข้ามารับทรัพย์รวยโชค นั้นส่งมอบดวงแก้วมณีและดวงชะตานะครับผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้น เพราะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดรอจังหวะดีๆ นะผมพระราชาถือดาบแปลว่าตกตำแหน่งความตึงเครียดบางช่วงชะตามันต้องมีความตึงเครียดเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันและส่งมอบด้วยถ้วยทองถ้าท่านใดอยากจะได้ธุรกิจการงานจะได้สมหวังถ้าท่านใดอยากจะได้ลูกชายจะได้เป็นไปตามนั้นนั้นโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจะได้รับส่งมอบด้วยถ้วยทองก็ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สำหรับตัวท่านแล้วจะติดเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ทำตามแบบแผนตุลาการครับหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาครอบครัวจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น กับปัญหาต่างๆมันเกิดความตึงเครียดการที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตานะครับมากๆเข้าอาจจะรู้สึกนับซึมเศร้าหรือเจอปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าเพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเปิดโชคชะตาก็คือออกไปครับท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆไปนะเปิดชะตาชีวิตกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดเก้าวา นะผมโชคชะตาตกตำแหน่งม้าไม่ยองกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงขอทำนายไม่นานก็จะได้ปลดหนี้ปลดสินครับรับพลังบวกเข้าไปนะ แล้วผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งชาลอตมุ่งตรงจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตามีการชิงไหวชิงพริบยื้อแย่งขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง นะครับมีการต่อสู้แต่ได้เป็นที่หนึ่ง นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาแสงสว่างส่องมาเมื่อไหร่ให้ท่านรอจังหวะดีๆนะครับผมเตรียมกระสุนแม่นๆยิงทีเดียวนัดเดียวรวย นะครับด้วยเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาเป็นราชสีห์มานอนซบตักท่านแล้ว นกน้อยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จนะครับด้วยบุญกุศลวาสนาจะได้สังเกตสัญญาณสัญลักษณ์บอกกล่าวอย่างเช่นรูปรสกลิ่นเสียงนับลมที่ความเย็นสบายเย็นเยือกครับผมจะนำพาซึ่งความประสมเร็จแต่ถ้าท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่อันนั้นไม่ใช่ดวงชะตาที่ดีสังเกตง่ายๆรู้สึกสบายก็ดีไงถ้าไม่ดีก็อึดอัดก็แย่เพราะฉะนั้นถ้าเจอเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับก็สังเกตง่ายๆแค่นี้ นะผมนกน้อยจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ปาดประหารศัตรูหมู่มารดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาจะพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเพราะฉะนั้นสังเกตในโชคชะตาถ้ามีเรื่องราวต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านต้องมีเรื่องการพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด ครับผมมันไม่มีหรอกครับอยู่ดีๆค่อยๆค่อยๆโดยไม่รู้ตัวแต่ว่ามันต้องมีการสัญญาณบอกกล่าว ครับรูปรสกลิ่นเสียงต่างๆเข้ามาปิดประตูบ้านให้เรียบร้อยอย่าไปรับสิ่งนั้นไม่ดีเด็ดขาด ครับด้วยบุญกุศลวาสนาครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ นะครับสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นไปไม่ได้ด้วยดีนะครับผมนะครับผมให้ติปหมอซันได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมสวัสดีครับ